สวัสดีครับพวกผมนะครับเอบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม ตอนนี้นะครับผมแวะพักรถนะครับที่ข้างทางนะครับผม เพราะว่าตูมตามเกิดอาการหลับในนะฮะก็เดี๋ยวไปต่อไม่ได้นะครับ ไปต่อไม่ได้ก็เลยต้องจอดก่อนนะครับนะครับรถตูมตามนะฮะ <laughs> จอดอยู่นี่นะครับอะตูมตามก็พักกินน้ำให้สดชื่นนะครับ เดี๋ยวเกิดอาการหลับในขึ้นมาอีก ดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้วครับ
อ่า ดีขึ้นแล้วทุกคน อืม
มันต้องจอดแวะนะครับ
อ่าต้องจอดแวะอีก
นี่นะกินน้ำเย็นๆแล้วก็ชื่นใจนะครับ
อ่า อีกประมาณยี่สิบเก้ากิโลเนาะ อ่ายี่สิบเก้ากิโล
ยี่สิบเก้ากิโลเนี่ยถึงวานอน
แป๊บเดียว
จากวานอนไปจำปาดงอะยี่สิบโล
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว อะแมงภูไม่หนาวไม่ไม่ร้อนแล้วครับผมพูดคือ
ขาดความอบอุ่น
โอ้โห มันร้อนนะ
ครับ นั่นแหละ
ก็ดูเพื่อนด้วยนะ
อ่า
จะหลับข้างทางนะไม่ได้นะ
อันนั้นจะวูบปึ๊บไอ้โอ้ตายตาย
วูบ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 
พี่พี่แมงทัพูก็บอกว่าจะง่วงนอนเหมือนกันถามแล้ว
เอ้าก็เอ่อเอ่อคาราบาวไม่ได้ผลเหรอ
มันหมดฤทธิ์แล้ว เราขับรถมาเนี่ยก็ชั่วโมงกว่าแล้ว
อะถ้าถ้างั้นเบิ้ลเบิ้ลสองขวดใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้
ไม่ได้ โอ้เอา
มันวูบ
อะวันนี้ผมก็สั่งตำซั่วนะครับผม
มันเย็นๆมันวูบได้นะ
มีมีชื่อร้านไหมครับ
นี่ไงน้องบาสไก่ย่าง
ชื่อร้านอะไรครับผม
น้องบาสไก่ย่าง
ไง
ฮะ
ค่ะ น้องบาสไก่ย่าง
น้องบาสไก่ย่างนะทุกคน อะ น้องบาสไก่ย่างนะ วันนี้ผมก็ได้มานี่เลย แวะชิมฝีมือสักหน่อยตำซั่วนะตำซั่วอุ้ยโอ้หน้าตาน่ากินด้วยนะครับทุกคน
ต่อเสื้อกันฝนก่อน
บ้านะฮะมีอ่ามีสายบัวอ่อนด้วยนะครับ อือหือกรอบๆนะ นี่นะครับ ใส่สายบัวด้วยนะทุกคน อือหือครกนี่ไม่ต้องบอกแล้วเบ้อเร่อเท่อเลยนะครับ กี่ปีแล้วครับครกใบนี้
สิบกว่าปีแล้ว
โอ้สิบกว่าปี โอ้โหนะครับ FC ครับครกขลังมากเลยสิบกว่าปี โอ้โหปากเบ้อเร่อเลยนะครับแม่ปิดไปแล้วนะครับผมอะตอนนี้เราเดี๋ยวเรากินตำส่วนก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยออกเดินทางกัน นี่นะครับทุกคนนี่แล้วก็มีอ่าผักเครื่องเคียงด้วยนะครับ สายบัวนะครับ แล้วก็มีผักกาดนะครับ ผมผักกาดขาวนะครับอะจริงๆมันก็มีอันนี้ อันนี้มันไม้เท่าไหร่นะอันนี้ ตัวเนี้ยครับ
อ่ายี่สิบบาท
เอาเอาให้ไม้หนึ่งนะไม้ปึ๊บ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 สงสัยต้องเอาอันนี้ออกก่อนปึ๊บเดี๋ยวเอาอันนี้ไม้หนึ่ง
เดี๋ยวนี้ก็เอาตับไก่ยันพันไส้นะ
นี่
FC
อะไรนะ
เอาพันไส้ยันตับไก่
อะไรกันแน่ <laughs> อะไรกันแน่
ก็นั่นแหละ
อะมันพันกันไปหมดแล้วเนี่ย
พันกันไปแล้วนะ
อ่า มันมีไส้กับอะไรนะเขาเรียกกลืนนะกลืนเหรอครับ
อ่า
ใช่ไหมเขาเรียกภาษาอะไรกลืน
กึ่นไก่กึ่นค่ะ
อ่า นะครับ
โอ้เอาไปเลยเลยนะครับ นี่ไหม
โอ้โห แต่ว่าอันนี้ต้องกินหลายคนนะ แต่ว่าเรากินชุดเล็กครับ นะ ถ้าเกิดว่ามากันหลายๆคนหรือว่าเรายังไม่กินข้าวกันก็กินได้อยู่
นะครับผม อ่าฮะ
อ่าไก่ไม้ใหญ่ในไม้เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบบาทค่ะ
ร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบบาท
จะเป็นไก่บ้านไซส์โลหนึ่งขีดร้อยสี่สิบถ้าเป็นไก่พันเนื้อจะร้อย
นะฮะ ไก่บ้านนะครับ
พระเจ้า
สามสิบบาทนะคะ
FC ครับร้อยสี่สิบมันไม้ใหญ่นะ ผมว่าคุ้มนะ
ไม่ใหญ่นะ คุ้มนะครับ
คุ้มครับเนื้อเนื้อเลยเนี่ย
แต่จะเป็นตัวนี้จะเป็นร้อยสามสิบบาท
เนื้อนะฮะ
จะเป็นไก่พันเนื้อถ้าจะเป็นไก่บ้านตัวนี้ไซส์โลหนึ่งขีดจะเป็นร้อยสี่สิบ
อ่าร้อยสามสิบ โอเค โอเค ไก่ไก่ไก่บ้าน
ไก่บ้าน
ตัวนั้นไก่บ้านตัวนี้ไก่พันเนื้อ
อันนี้ไก่บ้าน อันนี้ไก่พันเนื้อก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ
อ๋อนี่ไก่ โอ้ย ไก่มันต่างสิครับ
ก็
มันดูลักษณะดีๆครับ
อ่ามันอร่อยไม่เหมือนกัน
อ่า
ดูลักษณะดีๆ
เอาจริงๆเหรอครับ
ครับ
เออ
อันนี้ไก่เนื้อมันก็อาจจะ
ลักษณะ ก็เนื้อเยอะไง
แน่นเนื้อเยอะ
อ่า แล้วไก่บ้านล่ะ
ไก่บ้านเนี่ยก็
จะเหนียวเหนียวหน่อย
มันเหนียวอร่อยกว่านะครับผมคิดว่านะครับ
อ่ะมีความอร่อยกว่า อ่าอ่า
แซ่บๆกว่าไก่เนื้อ
แซ่บๆกว่าใช่ไหม
ครับผม
อืมอ่าอันนี้ก็คือไข่ข้าวนะครับ
ไข่ทรงเครื่องค่ะ
นี่เอาไข่ทรงเครื่องนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ไข่ข้าวข้าวลูกขาวๆเนาะ
อ่า
แวะสั่งส้มตำเลยนะครับ
นะครับผม หืม
นะฮะใช่ไหม
หืม อะไรเนี่ยเพิ่งตื่นเลยเนี่ย
พี่เบนก็สั่งอะไร
อ่ะตำซั่วครับ เสร็จแล้วนะ
จะได้
เสร็จ
จะได้ตื่นใช่ไหม
อืม
เห็นตูมตามบอกจะกินตำซั่วก็เลยจัดซะหน่อย มา
ได้นะ น้องบ้านไก่ย่างนะ
คือทำไมทำไมถึงต้องกินซำตัวด้วยเพราะอะไร เหตุผลเอาเหตุผลหน่อย
เหตุผลเหรอมันจะได้ตื่นมั้ง
เหตุผลของคนเหงา
แสดงว่าง่วงนอนกันหมดแล้วเดี๋ยวจะตาปื้อปื้อ
อ่า ใช่ไหม
ฮะ
เหตุผลคนเหงา
เดี๋ยว แสดงว่าง่วงไหมนี่ง่วงใช่ไหมนี่
เหตุผลอะไร
เหตุผลคนเหงาไง
อะไรคนเหงา
เออ
เออ
ก็คุณมีเมียหมด
พี่แมงกะพรูเนี่ยเหงาตลอด
ฮะ
แล้วไง
สรุปเหงากันหรือเปล่าเนี่ย
เหงาสิครับ
เอา
เหงาตลอดเลย
เอาเหรอ
ไปเอาเมียอยู่จำปาดง
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันน่ะ
ไปไอ้แมงกะพรูนะ
เออ เออ
เหงาอ่ะไปเอาอยู่จำปาดงไง
ใครอะสาวคนไหนอะ
เออสาวคนไหน
ชื่ออะไร
ไม่รู้สิครับ ก็ต้องหา
เอาอันนั้นน่ะต้องหา
ครับ
นะครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้เจอแน่นอน
เอาแล้วซื้ออะไรบ้างเนี่ย
มามามาดู ก็มีตำซั่วนะครับตำซั่ว อืม มีสองอย่างนะครับ
ตำซั่ว
อ้าว
ก็
อ๋อมีไข่ด้วยนะครับ
ว้าวมีต่อด้วยนะ
ไหนต่อไหนอ๋อต่อ
มีต่อด้วย
อ้าวให้ชิมด้วยโอ้ขอบคุณครับแม่ค้าใจดีนะครับโอ้ยร้านชื่อร้านอะไรเนี่ยเดี๋ยวรีวิว
ฮะ
อ่
ให้
น้องบาสน้องบาส
า
ร้านน้องบาส
น้องบ้านไก่ย่าง
ไก่ย่างอยู่ใกล้ๆพังโคน
อ่า ครับอยู่พังโคน
ฟังคน
จะอยู่ซ้ายมือนะครับ
ก่อนเข้าพัง
ก่อนจะถึง
ก่อนเข้าพัง
อ่า
พังโคนนะครับ
โคนแปดกิโลค่ะ
นะฮะ
ก่อนเข้าพังโคนแปดกิโลนะไอซี
แปดกิโล
นะฮะ
แม่นแล้ว
นะฮะ มาอุดหนุนด้วยนะครับแม่ค้าใจดีมาก
เดี๋ยววันหลังผมจะมาขออ่าหน่อกล้วยตานีนะนะครับผม
ฮะเออ
อืม
ถ้าร้านไม่เปิด
นะครับ
โอ้อันนี้กล้วยตานีเหรอดู
ก็มาเอาได้เลย
ใช่ครับดูออกครับ
ขอได้ไหมฮะ
ดูดูนิดแป๊บเดียวก็รู้แล้วนะครับ
ขากลับเนี่ยขอซื้อ
แมงกะบี้
อะนี่นะครับกล้วยตานี
รู้จักกล้วยตานีด้วย
กล้วยตานีสีจะเข้ม
นะฮะ
สีมันจะเข้ม
เพื่อกาบมันจะเข้มนะฮะเดี๋ยวจะเลี้ยงเอา
อ๋อ
อ่าผลมันนะ
เขาบอกว่าให้ปลูกหลังบ้านนะ
ใช่
ทำไมอะปลูกหลังบ้านไว้ทำไมเพราะ
ต้องต้องต้องอยู่หลังบ้าน ถ้าเชื่ออยู่หน้าบ้านมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่าทำไมอะ
เพราะในตำนานเขามีอ่า
โอ้ยอย่าจะกินอย่า
เขาเรียกไงอะ
อืม
เรียกว่านางตานี
อ่านางตานีเขาเขาก็มีเขาเรียกไงเขาเรียกว่า
มีชีวิต
ไม่ใช่ชีวิตเขาเรียกยังไงอะเป็นกึ่งกึ่งปะ
กึ่งอะกึ่ง
พาย
อ่าแมงนาพูเนี่ย
คน
พาย
กึ่งคนกึ่งผี
นก
พายพูดแสดงมันพูด
อ๋อ
พูดพายพูด
ครับก็ก็ห่ม
นางตานีส่วนมากจะสวยๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม
สวยสิครับ
อ๋อ
ก็แมงนาพูเหมือนเหมือนเหมือนจะเคยเจอนะ
ใช่
ใช่
แต่ว่ายืนปลูกต้นกล้วยเนี่ยมัน
อ่า
ใส่ชุดสีดำ
เออต้นมะละกอต้นนี้ตะมุตะมิดีเนาะลูกมะละกอเนี่ยนะ
อ๋อตะปุ่มตะป่ำมาเหรอ
อืม
อืม
ไม่เคยเห็น
อะ FC ครับเดี๋ยวผมจะจำร้านไว้นะ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยววันไหนมีโอกาสเข้ามาก็ขอหน่อหน่อเนี่ยอย่างเงี้ย
นะ
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยผม
ปลูกได้ หืม
อะไร
เอาหน่อเล็กแล้วกันเนี่ย
ได้หน่ออุ้น
สองสอง
เล็กกับเล็กจริง
นะ
จะขอไปปลูกหน้าบ้านใช่ไหม
เอาหลังบ้านสิครับ
ๆอืมหลังบ้านหลังบ้าน
อ่า หลังบ้านสิครับ
เออ
มา
ต้องต้องไปศึกษาดูว่ากล้วยตานีเนี่ยเขาเขาห้ามปลูกหน้าบ้าน
นี่นี่เนี่ยหลายต้นเลยกอเลยนั่นน่ะพวกนี้
อ่า ผมเอาแค่ต้นอ่อนๆครับ
อ่า
ต้นสองต้นพอแล้ว
อ่าพอเอาต้นเดียวพอ
กินกันได้ยัง
โอเค มา
กินได้เลยมา
มานั่งกินดีกว่า
กินข้าวกัน
อะเดี๋ยวมากินกินนี้กันนะครับ FC มานะครับ หารสามนะทุกคน หารสามนะฮะมาสามคนจะหารสี่ไหมอืม
หาสามเลยเหรอ
ถามใครด้วย
นะหารสามโอเคโอ้ขอบคุณครับผมนะ
ไส้ นะฮะ
ลุยต่อ
เดี๋ยวรอชิมไข่ก่อนนะครับ
อ่าแมงนาโพตรงแมงนาโพต้องแก่หลอดนะนะครับอ่าตูมตามมีน้ำแล้วเนาะแมงนาโพแก่หลอดนะ อ่า ซ่อมมีกันยังอุ้ยอุ้ยอะไรน้ำโหตกใจหมดอืม
โอ้ยจะเป็นยังไงบุมันเป็นเงืงักอยู่
เอาเหรอ
มันเป็นคือสูบะเข่งนี่นะ
เอาละครับ ผมจะลองชิมนะครับ ตามซั่วนะครับ ดูซิจะแซ่บไหม แต่ดูหน้าตาน่าจะแซ่บนะ อือหือ
ปอกไข่แล้วนะครับ โอ้โห ไข่ โอ้ ไข่เด้ง ไข่เด้ง นุ่ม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 
อืม อืม
ไข่เด้งนะครับ อืม
อืม
โอ้ใช้ได้เลย ไข่ใช้ได้เลยนะเนี่ย บอกแล้ว อร่อยมาก
อืม อร่อยครับผม
อะ ขอตัวทานข้าวก่อนนะครับ
อ่า พวกผมก็จะไม่กินข้าวเหนียวนะ เสียวเสียวง่วงครับ เสียวง่วง
อะไรก็ได้ที่มัน
การการไว้ก่อน
ตอนนี้เที่ยงแล้วเหรอ
ไม่ใช่จะกินข้าวเหนียวมันจะง่วงนะ
เที่ยงแล้ว เที่ยงแล้ว
กลัวมันกลัวมันง่วงนะ
มันตื่นไหมเนี่ย
อืมเอากินแค่ขนมจีนพอแล้วเป็นไง
อืม ตื่นตื่นตื่น
หืม
ห้องน้ำเกิด
นู่นซ้ายมือ
ซ้ายมือ
ป่า
อืมมาที่นี่จะทำให้น้ำแบบ
อืม
เดี๋ยวไปครับ
ปลา อดทนไว้คาเคชิ อะ เดี๋ยวผมลองชิมไข่หน่อยนะ
ผู้ใหญ่สั่งบ้านเนี่ย
ผมครับ ชอบกินอยู่ อร่อยนะ
ไส้ไส้ไก่เลยนะ
มันมีไส้ไก่กับกึ๋น จริง ๆ ผมชอบกินไส้ครับ ไส้อร่อย แต่ อืม สงสัยต้องเอาช้อนนั่นเสียแล้ว ตึ๊บ อ๋อ นี่ไง
ข้างในเดินเข้าซอยไปนะคะ
เรากินแบบประหยัดงบมากเลยเฮากันเลยเนาะ
แม่น
แต่บ่หุงพอได้มันพอได้อันกินให้มันส่วงกันซื้อ
ครับผม
อ๋อหมายถึงว่าเส้นข้างในอ๋อบ่แม่น
ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ.